สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ASMR มื้อนี้มาฮอดอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะ
แม่แล้วค่ะ มื้อนี้เข้ามา ตีท้ายครัว
ตีไรครัว
ตีท้ายครัวบ้านเจ๊เกียบคุณเกียบจิตรพรนะ
คุณเจี๊ยบ
เออ
คะที่อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะบ่แม่นน้องพอกนอกเขตเทศบาลบ่แม่นเด้ค่ะ
บ่แมน บ่แมนบ่แมนนอกเขตเทศบาลนี่เขาอยู่หลังเทศบาลหรือว่าอยู่หนาตามตลาดเทศบาลก่อน
ในสวนอ้อยจ้า
อยู่ในเทศบาลค่ะ
อยู่ในเทศบาลเลย ซึ่งอยู่อ่าเทศบาลป้ายแตกๆนะฮะอยู่เทศบาลป้ายสิบหกเทศบาลสิบหก
โพไทย
เออ
ป้ายแตกมากนะฮะ
ป้ายแตกๆ
เออป้ายแตกมากดิฉันยังไงก็ขอฝากด้วยนะฮะเทศบาลขา
เอาแล้ว เอาแล้ว
บอเลนมาหัวบะมวน
หาเรื่องบ่ได้กลับกรุงเทพเด้นี่
อัพไม่ไหนวันนี้มื้อนี้คุณออไปอย่างขึ้นได้หนาเต็มจัดเต็มผมคือเปิดเถิกหน้าผากใส่กันคักแถมเหมือนเนี่ยฮะ
ฮะ เอา กะมื้อนี้มางานพิธีบวงสรวงอ่าปู่วิรูปักโขนาคราชนะคะที่วัดภูกุมเขาของพี่น้องชาวโพชัยร้อยเอ็ดนี่ล่ะวันนี้เสร็จพิธีแล้วก็หิวข้าวแล้วค่ะเพราะว่าเขาตื่นแต่เช้าเด้ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งไหมค่ะแล้วก็แต่งหน้าเฮ็ดผมเตรียมตัวไปเรื่อยๆพิธีก็คือ
อืม อืม
สิบเอ็ดโมงเที่ยงแม่นบ่คะก็รอเพราะว่ามีหลายทีมหลายคณะมากบารำเพื่อถวายเป็นสิริมงคลนะคะเฮาก็เป็นทีมไทยๆพุ่นล่ะกับนางรำกันก็ปรากฏว่าอ่าข้าวเจ้ากับอ่าเกาเหลามื้อเช้าเนาะหน่อยนึงมันก็ย่อยเบิดละแม่
อืม กะน้อยนึง แล้วก็ไปหม่องไปหม่องงานไปหม่องวัดเขาเจ้า
แม่น
อ่าพี่น้องเขาเจ้าก็เอาแนวกินมาให้เฮาก็ได้แต่เหลียวเบิงเพราะว่าเฮาต้องเตรียมกัน
แม่นเฮาว่าไปกินอยู่วัดบ่ได้แหม
ล้ำกันฟอน แต่แซ่บแต่แซ่บแกงปลาแกงปลาใส่ดอกผักแหมแกงปลาคอใส่ดอกผักแหมโอ้แต่แซ่บแห้งบ่ได้กินดอกแต่บ่ได้ซิมอยู่แต่ว่านักร้องบ่ได้ซิมแต่มื้อนี้เอาง่ายๆเลยมื้อนี้มัดจัดเต็มจัดหนักอะไรนะข้าวผ่านเขาเรียกว่ากินผ่านอะไรนะดังควบๆแหมบ้านนอก <laughs> บ้านนอกว่าเอามือกินให้บอกว่าจะได้ก่อนนี่
เออ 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 แม่น อืม <laughs> โอ้ ย
เอส เอ็ม อีชีช่องรวย
เอ เอส เอ็มอาร์
นั่นไงเนี่ยคนถ่ายเนี่ย
ฮะ
เอส เอ็ม อี
โปรโมเตอร์ไม่ดี
อีหยัง เอส เอ็ม อี นั่นมันอันนั้นแล้ว
อ๋อ
ชีช่องรวยไง
ดี เอช เอ็ม อาร์ ป่ะ
เอเอส
เอเอสเอ็ม
เอ็มอาร์
อาร์ ดี เอส เอ็ม อาร์ มันกล้องละ
เห็นป่ะล่ะเห็นป่ะล่ะเห็นป่ะ
ASMR คือหลายๆคนมันเฮ็ดนั่นล่ะเพราะว่า
อืม อืม
อันนี้มื้อนี้ต้องขอบคุณอภินันทนาการจากไผบ้างพุ่นพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่น
จุ๊บแจง
พี่จุ๊บแจ
เป็น
ขอบคุณค่
ง
เพื่อนจากพี่เจี๊ยบ
ะ
พี่นม
ตั้งแต่สมัยเด็ก
พี่นมค่ะดีค่ะ
ไผเนี่ย
จุ๊บแปม
ครูแปมพูดนะ
ครูแปมนะครับพูดน่ะ
กำไร
พี่กำไลนะคะ
ๆเป็นเพื่อนพี่เจี๊ยบวันนี้เป็นแขกรับเชิญ
เอ
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์
อ
เอาพี่เนี่ยน้องพอกนอกเขตเทศบาลบ่แม่นค่ะ
อืม เสือแดงเสือแดง
อยากรู้อะไรถามมา
อืม
อ่ะอยากรู้อีหยังถามมา
อ่ะเดี๋ยวเฮากะกินไปน้ำก่อนดีกว่า
กินไปน้ำก่อน
เพื่ออรรถรสในการกินด้วยอยากรู้อะไรก็
มามามา
มามามา
ถาม
เจี๊ยบ
กับข้าวลาบปลานิ่นสมผักพี่น้องต้มปลานิ่นใส่ผัก
อย่างนี้หน่อยอย่างนี้หน่อย อย่างนี้หน่อย
ต้มปลานิ่นอืม
กะแยงนี่พี่น้องบ้านเฮาต้มปลานิ่น
เออ
เฮาสงสัยเฮาหิวข้าวค่ะว่าเฮาคือแนมเป็นปลาคอว่ะ
เออ
ตาไล่
สงสัย
ตาไล่หรือว่าผมรวบตึงจน
อ่าต่อต่อต่อ
แล้วก็มีอย่างเนี้ยไก่ย่างไก่บ้านย่าง
อันนี้อันอันนี้เป็นเมนูบอลลูนสั่งเลยสั่งพิเศษโดยตรงเลยบอกว่า
อ่าแต่
เอ
อยากกิน
เขาย่างพี่สั่งดิบไม่ใช่เหร
ไม่ค่ะไม่ได้กินไก่ดิบ
อย่างจังใดมันสิดิบก่อ
ฉันไม่ได้เป็นปอบ
อย่างดิบดิบมีเลือดเลือด
ฉันไม่ได้เป็นปอบฉันสั่งบอกว่าอยากกินปิ้งไก่บ้าน
อ่าแล้วต่อไปต่อไปต่อไป
อันนี้ป่นปู
ป่นปูป่นอีปู
ป่นป่นอีปูอีกระปูหน้าบ้านเฮ้านะฮะแล้วก็
อืม
ตำแจวตำแจวแบบบ้านๆเรานะฮะ
แล้วก็
นี่เลย
อู้ห
signature ที่สุดนะคะ
ูย
ขาพี่บอลลู
ขาหม
นู
นะคะเป็นขาหมูอบกรอบนะคะ
ขาหมูหรือขาหนู
ขาหมู
อืม
อันนี้ขาหมูแต่นี้ขาอะไร
ขาหมู
นะคะ
ขาหมูเจี๊ยบ
นำเสนอมาก
ขาหมูเจี๊ยบชื่อเมนูขาหมูเจี๊ยบ ไปพี่เจี๊ยบ
มา ลงมือ
เออมาลงมือแต่ฉันลงมือจะโดนแล้ว
เอา ซิมลาบก่อนเด้อพี่น้อง
ลาบปลาอีอย่างนี้
ลาบปลา
คนกินข้าวข้าวหนึ่ง
ฉัน
มาเด้อค่ะมาเด้อ
แม่เมนู signature ไม่แม่ขายแม่มาขายผู้แนะนำหมดนี้มากินเร็ว
นี่ ดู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 กล้องนี้นะอ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบื
นั่นยัง
ม
มะนาวไหมมึง
อ้ามอ้ามอ้าปาก
เมน
อ้าปาก
พักแม่พัก
ยำอยู่ไหม
นี่นี่นี่อ้าม
มวนเนาะ
อืมวัน
อืม
ย่างไหมมึง
จักมวนอย่างละ
อืมขำดิ มีมีอันนี้ด้วย
อืม
อืมแม่ง
ลาบป่าเนาะ อืมผักเม็กไหม
อืม ปิ้งไก่บ้านนะ
เก็บดีๆนะล่ะอยู่ในถังขยะ
อืมก็กินข้าวสวยเหรอ
รีเทนเนอร์บ่ โอ้เป็นตาข้าวสวย
นางเป็นนักมวยไง
ใส่กระจับใช่ไหมคะ
<laughs> นางเป็นนักมวย
การกินลาบปลา
มันยัง
เขาจะบอกว่าต้องคุย
มันก็ต้องเป็นข้าวเหนียวเด้เนาะ
เป็นยังสิข้าวเหนียวคุยตุ้ยไป อืม
อืม
พักก็ได้หลาย
อืม
อืม
ข้าวผักยัง
สาวเจี๊ยบเราสั่งเนาะผักหลายๆด้วยผักหลายๆด้วยหมู
แม่นค่ะ
ฮัลโหลโอ้ตาย
อืม
อืมเจ้านี่ไหม
เออกูอยู่นี่ละ
อร่อยนะ
เป็นหยัง
ชิมหรอบ่
อืม
พักอย่างแน่นอน
โอ้ยนี่ก็แท่นที่สิบอกไปต้นโดน
อืมเจ้าเพิ่นแหมบ่รุ่นเจ้าแบบแซ่บ
ไอ้แซ่บ
พักอีหยังเนี่ยค่ะ
ใช่ผ้าหมดแล้วนะ
ตูมาเล่เลยค่ะ
เอา หมายถึงว่าตั้งแต่หาโมงตั้งแต่เที่ยง
ตุม มันเล่เป็นแบบไรวะ
ตัวมาเล่เหรอ
แซ่บแซ่บมาก
เอออันนี้มันเป็นวันเวลาอันนี้แล้ว
จิ้มกับเนี้ย
แม่มันพักอย่าง
ยัง
แก้วเพิ่นแซ่บไหม
อ๋อกูเก็บมากูอยู่ผู้เดียวกูออกนอกพื้นที่
เออผักกาดผักกาดต้นเลย
เฮ้ยกินแล้วเป็นหยังบ่เนี่ย
บ่ได้เพราะว่าคันไม่ไม่เป็นเออ
โอ้ยเจ้าก็บอกไปทัวเนาะ
กินละสวย
กูอยู่ผู้เดียว
มันแม่น
ก็มือ
กูออกนอก
ถือพัก
ค่อย
พื้นที่
กินแล้ว
เข้าไปไง
กินแล้วสวย
บ่ได้เพราะว่าอีนี่
พี่เขาบอกว่ากินแล้ว
อยากกินเหรอ
มากก็คือ
กิน
สวย
รอเขา
อืม
แล้วสวยเปล่ากินกัน
เขาเออเออเออไปเลย
<laughs>
กูไปใส่บ่ได้เออ
มานั่งก่อนประตู
กูขออภัยหลายๆ
อืม
จากกำลังกินข้าว
อันไหนกินแล้วสวย
กินข้าวแล้วพุ่นละ
เนี่ย
นี่บอ
อืมผักเอือกใบยังก่อน
อืมเพิ่งลงมือนี่
ยังไม่อะไรเก็บ
พริกแซ่บใบยังก่อน
โอ๊ยบ่กินดอกแล้วย่านสวยกว่าเก่า
อืมโอ้
ไม่ต้องพูด
<laughs> เอา
โอ้ให้เขาพูดดิ
ก็ให้เบาเนี่ย
กำลังสิออกมาไปนี่
<laughs>
อืม
โอ้ไอเอาเขาใจอีกป่ะจ้ะ
รสชาติยังไง
เออบ่ทันบ่ทัน
อืมยังค่ะ
พอแล้วครับอิ่มแล้วครับ
อย่าไปเกรงใจด้วยนะ
อ๋อเพิ่นถามอายบ่หรือว่าถามตาย
ไม่กินมันไปเรียม
ตอบไปแล้ว
อ้ายบ่เจ้าเป็นผู้ชายบ่
อย่าไปอายหนูเลยหนูกินเท่าสามจาน
หน้าแตก
สมพักนี่ มีหลายชนิดมีหลายสมพัก
กินซูชิพี่เจี๊ยบเลย
ขอใช้มือนะคะ
แต่มือนี่
พี่เจี๊ยบก็กินแบบนั้นเลย
ล้างมือแล้ว
แต่มือนี่สมพักเป็นสมพักอ่าสมพักยังวะ
พี่เจี๊ยบจะมีข้าวเสร็จแล้วก็มีแก้วเบียร์
ผักแป้นบ่
สมพัก
วาง
แม่นผัก
แป้นกับกะหล่ำ
สมผักแป้นแม่นบ่นี่
กับกะหล่ำมือนะปกติมันจะมีสมพักหลายสมพัก
ส้มผักเสี้ยน
ไก่มันตัวใหญ่
อืมสมพักเสียนแน่
ตัวใหญ่แต่ว่ามันก็ไม่เหนียวนะมันก็เป็นไก่
อืมส้มผักแป้น
สมพักกาดแน่
กระแทนที่สิว่างแผน
ขั้นมือใดคะเนี่ย
อันนี้จ้ะ
ขั้นมือใดนี่
เออนี่ขั้นมือใด
เมื่อวาน
กำลังเป็นเลย
เออกำลังเปลี่ยนแสบพอดี
เมื่อวานแล้วก็จะมีก่อนวันนั้นก็มีอยู่ถ้วยนั้นจะเป็นเป็นมาก
ขันเมื่อวานขันเมื่อวานกับพอดี ต้องกินคู่กันกับลาบปูได้มันจังสิเข้ากัน
อืม
อืม
อ๋อหูแล้วเอาไหมอ่ะ
เอาแม่บอลลูน
เอ
แมนแมนกับ
เพิ่นว่ากินคู่กันกับลาบปูนี่
แมนแมน
เอา
อันนี้อันนี้อันนี้
เอามาเงินไหมเนี่ยฉันสิคุยให้เบิ้ง
เอาตัก
คำใหญ่ๆนะพี่บอลลูน
อุ้ย
คำใหญ่ๆเลย
ไม่สม
ไม่ยัง
เราต้องเป็นช้อนกลางกินร้อนช้อนกลางหน่อยไหม
ฐานะ ไม่สมฐานะ
ไม่ทันแล้วไหม
บ่ข้าวเหนียวบ่ทันได้เข้าปาก
เออ
เอายังไงเนี่ย
ได้อยู่
สดเล็กก็ได้เดี๋ยว
โซดเลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
<laughs>
อ่าลองดูนะ
เอาเกิบเสีย
หนึ่งคำ
ปา ดเดี๋ยวก่อน
กินไหนๆก็ได้กินแล้วไงก็ขอกินคำใหญ่ๆเลยแล้วกันนะคะ
นี่แหมข้าวเหนียวบ่ทันได้เข้าปาก
อืม
เฮ้ยโจนแท้
ยุกสิน
โอ้เขาจะกับที่ท่านล่ะ
นี่บ่
มันนี่ไง กระสิน
ยุกสินไปน้ำผัว
เพิ่นว่าให้ใส่กัน
อืมให้กินกันมันก็ลง
เอาคันคันก็ต้องติดตามสถานการณ์บัวตัวจัง
ได้รสชาติอีหลีพี่น้อง ว้าเดี๋ยวรสชาติของความ
เออ
ปนอีปูไหม
คิดว่ามันสิ
อืม
พ่อหมายว่าคิดว่ามันคิดว่ามัน
ป่นปูมันมันแม่นบ่เผ็ดมันนัวแล้วก็ไอเนี่ยมีความสม
คิดว่าสิท่านมาที่นี่
มันเลยไปตัด
แมม
มา
กัน
ตัดกันเลยอร่อยเลย
แล้วรู้ไหมว่าเข้ามากี่โมงทำไมไม่ถามเพื่อนแล้วทำไมไม่
อืม มันก็ต้องเอาอันนี้ตุ้ยบ่
สองอะไรเนี่ย
พอเอาอันนี้ตุ้ยยังไงเด้อ
เอาเลยสองถ้วยนี้คือเป็นของสองคนเท่าแล้วล่าสุด
กูก็ว่า
ปกตินี่จะบ่ได้เปิดร้านยามกลางเว้นแต่
กูเลยว่ากูไปใส่บ่ได้
อืม
เปิดแต่เฉพาะกลางคืนบาดนี้มื้อนี้กลางเว้นมันก็เลยไปจักหน่อย
อืม
จะกินข้าวเหนียวด้วยจะนอนได้พอยังคนขับรถ
ยิ้มแล้วครับผม
บอก
ก็บอกกล้ากินอยู่นะ
นั่งไปนั่งมาโชเฟอร์พาฝันติ
สาวลูกค่ะ
อืม
<laughs>
เราเราเห็นเรากินข้าวสวยเออโล่งแล้ว
อันแมงวันมันมาน้ำผักแป้นมาน้ำสมผักค่ะ
อืม
แต่ถ้ากินข้าวเหนียวเดี๋ยวข้าวเหนียวแล้ว
แม่นบ่
แม่น
สูงงอน
สมผักกับตำบักหุ่ง
อืม
อร่อยไหมเธอผลมันอัน เอาพักยังจำแก้วไปทั่วที่ทั่วแดนเลย
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งหน้าบ่เป็นตาอันกินแจ่วเป็นไหม
วันนี้มีหลักการกินแต่ว่ากินได้เบิด ไม่รู้ว่าอะไรต้องกินกับอะไร รู้กินได้หมด
รู้ แต่ว่าจำได้หมด
แต่บ่ เออ
จำเศร้าก็กินได้
ใกล้อยู่แล้วบ่อ้วนคือเอาเนาะ
นี่ไหมเอาผักอืมนี่ไหมแบ่ง
เป็นลูกพี่เจี๊ยบ
อุ้ยมีหมากลิ้นฟ้าด้วย
รู้จักรู้จักเห็นแต่
อืมนะ
เนี่ยอุ้ยมีบะเขืออุ้ย
เวลาโทรไปคอไปกับย่างส่วนซานส่วนซานน้ำนั่น
ผักเป็นอะไรผักอะไรที่เยอะแยะมากพี่ต่ายเรายกมาไหม
เออ
ก็ผู
อืม
ไม่กับแม่ลิ้นไม่กับแอน
บ่แม่น
แล้วก็
เลย
ติตายบ่แม่นเขาเอิ้นมาลิ้นไหมติ
กับบักลิ้นไม้
ลิ้นหมาย
บักลิ้นไม้ลิ้นหมาแต่ละหมองเอิญบ่คือกัน
ติ
ภาคกลางเอิญเพกา
โอ้ติ
เอินเพกา
เออ
อืม
นึกว่าภาคกลางมาลิ้นไหม
อันนี้อันนี้
อ่าภาคกลางจะเรียกว่าลิ้นไม้ก็ได้
บ่ถึงยุ่นบ่ อาจารย์
บ่ถือ
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรำเดี๋ยวเอาเด็กมารำใส่กันเลย
อันนี้ใบ
ผักเม็ก ผักเม็ก
ผักเมกอ่ะฉันสิซิมทุกผัก
ล่ำใส่กันเลยเอามา
มาลามใส่กัน
ผัก
รำใส่
เลยบอก
เม็กผัก
กันเลย
แตงกวา
กระเดาผักกระเดานี่ผักกระเดา
เออ ผักกระเดา
ผักกระโดนไม่มี
เออผักกระโดนไม่มีผักกระเดา
และอีหินไม่มี
อีไม่มีนะฮะอ่า
อันนี้เขาเอินพักยังหนงเขาถามมั้งค่ะ
แล้วกาบักทั่วฟักเง่า
ผักเม็กผักกระเดา
ฮะ กาดต้น
ผักกระโดนและผักอีหิน
ผัก ผักกาดขาว
กาดต้นนะครับ
เนี่ยฉัน signature นี่ฉันชอบมะเขือนี่ฉันชอบชอบมะเขือน้อยๆนี่
โอ้ย เอาแม่
อันนั้นก็มะเขือหยัง
บะเขืออะไร
มะเขือ
มะเขือแหละ
กระเปาะ
เปาะบ่หรืออีหยัง
มะเขือเปราะบ่
แม่นเปาะอยู่บ่
มะเขือตอแหลเขาเอิน
มะเขือตอแหล
อืม
อืม
เจี๊ยบเจี๊ยบ
อัน
จมน้ำมัน
ขัน
นี้อะไร
เลยเจี๊ยบห้อยเขา
ขาวเอินบักเขือ
ผักสัง
จะไปกินเขา
ผักสัง
ใบตูมาเลย
เตรียมจะกินพรุ่งนี้เช้า
ใบบักตูมมา
มะตูม
นู่น
เล่
มาเลย
อยู่ที่เนี่ยเรียกใบมะตูมมาเลแต่ว่าที่บ้าน
ข้าว เออดึกก็จะไม่กินแล้วดึกก็หลับแล้ว
นาจรวยเรียกบักสังนะคะ
ผักสังผักสัง
อืม
ในพัก เมื่อก่อนเขากินต้องกินก่อนนอนนะ
อืม
ไอ้ห้องแม่งนี่บอก
ตอนนี้เขาจะผอมบ่นั่น
เอามานี่นี่นี่
เขาจะผอมแล้วไง
ข้างๆกันเลย กินกับลาบนี่ไหม
อันนั้นผักกาดต้น
เอาผักเมกแล้วเราถึงแล้วเพราะว่าฉันยิบไปแล้ว
อืม
อืมโอเคเหมือนสู้ผักแล้วมื้อนี้บอลลูนสิกินกับผักนี่อ่ะ
อืม
กินผักยังก็สิกินละมือเนี่ยอ่ะ โอเคเอาไปเลยค่ะอืม
มา
อืมคุยกันหน่อยอันดับแรก
อัส
เอาเขาเนี่ยมันเท่ากับอันนั้นก็ได้เลย
เอ้า
อืม
พี่เจี๊ยบบ่กินบ่
อะไร
เดี๋ยวก่อนเนี้ย
ไม่กินเบียร์
สวมกูไหมกันตักน้ำแต่อยู่ในถังเอาเอากระมังทับไปขันอยู่
เพราะว่าเรา เงื่อนเราอยู่นี่
คืออยู่นี่เลยไหม
ตาราง
เออ
และเอาถ้วย
อืม
พอแล้วพอแล้ว
น้ำอัดลมเย็นๆบ่มีบ่
ไปพี่นุ่ม
<laughs>
ไปซื้อเซเว่นไปซื้อเซเว่น
เอาอุ้ยตายแล้ว
ไปซื้อเซเว่นแป๊บเดียว
ตอนนี้จะหนามเปาสนุก
ต้องไปเซเว่น
ใส่เอาอันนั้นไว้
อืม
อืมเป็นเป็นยังไงบ่ลุง
เธอจะซดต้มปลายัง
ยังยังยัง
ลองให้ชิมแล้วเธอจะรู้สึกกับการซดต้มปลาเนี่ยฉันจะซดด้วย
ผักกระแยงนะคะผักกระแยง
อืมบอลลูนไหม
สิ่งที่เจอที่สุดคือ
อะไร
ใส่ผักกระแยงนะคะ
ขะแยงภาษาไทยว่ายังไง
ผักอะไร
ขะแยงเหรอ
ไข่แยง
ผักขะแยง สะกดให้ถูกเลยนะคะว่าขะแยงค่ะอืม
นี่ค่ะ ขะแยงผักขะแยง
อืม
ขะแยงหรือเคียงไง
อืม
คือขะแยง
กะงอแองงอแงงนี่ละหรือ
ตามด้วย
หรือถูกไหมพี่เจี๊ยบ
ขะแยงขะแยงนั่นอัน
เห็นบ่
เมนูที่สิกินแล้วเข้ากันแล้วตัดกันเลยก็คือนะฮะแจว แจว
เอาไปอยู่
เออ
มะเขือถั่วผู้ก็ได้
อันนี้คือแจวเขาเอ่ยว่าแจวอีหยังพี่เจี๊ยบแจวปลาแดกคือซื่นบ่
พริกบ่บักพริกสดเท่าเอาไปจี้นี่ไหม
แม่น แล้วก็ตำไส้บักกอก
อืมใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้า แต่บ่มีตอน จะกินหมิ่นหืบ
อืม
ปลาร้าต้มน้ำเป็นปลาร้าต้ม
อืม
อันเนี้ยแก้วนี่สิกินได้กับต้มปลากับสีแซ่บมากเลย ที่เข้ากันมากกับสมผักพร้อม
อุ้ย
นะคะ
ต้มปลาพอดีพอดี สมพอดีพอดีไหม
อืมเมนูครบทุกอย่างเลย
มะขามเปียกสิบบาท
ในยานว่าเข้ม เพราะว่าเข้มไก่แซ่บ
อืมพอดีพอดีค่ะ
บ่เข้มค่ะพอดีแซ่บเด้ต้มปลา
คือว่าเขากินเข้ม
บ่ บ่เข้มหรอก
ผู้เฮ็ดอันย่าน
อืม
ผู้เฮ็ดยัน
ผู้เฮ็ดย่านเข้มแต่บ่เข้ม
บ่ผู้เฮ็ดแห้งกินเข้ม
เอาบ่
ถ้าเขากินเข้มเขาเป็นเบาหวานจะโดนแล้ว
เอา
ไอ้ยบ่แม่นเขาเป็นความดัน
บ่แม่นแล้วเดี๋ยว
กินเข้มเป็นเบาหวาน
เออ
เอ๊ะกินน้ำตาลแล้วจะเป็นอะไรเนาะ
<laughs> เป็นเบาเค็มไง <laughs> ถูกไหมถูกไหมคะ
เดี๋ยว
ถูกไหมคะ
พี่เจี๊ยบ
พี่บอลไม่ได้นอน พี่บอลเบ้าไปทั่วเลย
ทุกคนคะคลิปจะได้หาถูกไหม
อันนั้นคือของจริงเมื่อกี้
รั่ว
คนนี้ คนที่กินเค็มคือเป็นเบาหวาน
รั่วของจริง
คนที่กินหวานคือเป็นเบาเค็ม
อะไรนะ
เป็นหยัง
เรากินเค็มเราก็เป็นเบาหวานนะ
ถ้าเอาใส่ติดไปบ่
อ่า
มันติดไงกูก็เลยใส่จาน
อ่าฮะ
แต่มันแห้งไหม
จำละเนาะปูงที่มัดไว้แล้ว
อืมแบบอีปูแซ่บเนาะ
กินอีหยังหลายจังเป็นความดันครับพี่น้องไปหาข้อมูลมาให้นะ
หอม
กินเบียร์
พอดี พอดี
กินเบียร์เป็นความดัน
พอดีผู้จัดการเราเป็นเบาหวานนะฮะก็เลยหาวิธีแก้
กินตำบักฮุง กินตำบักฮุ
ให้ผู้จัดการแนว
ง
บอกว่าบอลลูนถามว่า
กินอีกอย่างถึงเป็นความดัน
เฮากินอีหยังเป็นหยังมันคือเป็นความดัน
กินเบียร์จ้า
เออ
เพราะว่าถ้าเรากินของหวานเยอะเราจะเป็นพวกเบาหวานแมันบ่
อืม
เออ
อืมถ้าเค็มก็คือเป็นโรคไต
เบาเค็ม
โรคไตอ๋อแต่เมื่อกี้ฉันบอกว่า
แล้วความดันนี่คือเรากินสะสมอะไรมันถึงเป็นแมันบ่
อืม
อืม อุ้ยเธอเรียบเรียงดี
ผู้ใดรู้อธิบายเนี่ย
อืมผู้ใดรู้มาอธิบาย
ตอนเป็นแพทย์หญิงใจทอด
ขอมาคอมเมนต์มาก็ได้
เดี๋ยวแดด
อาแพทย์หญิง
แดดจะออกปะ
แพทย์หญิงใจทอดเรา
อ่า
น้องชายเป็นหมอ
กินปลาแดกด้วยค่ะเด้อ มันกินตำบักหุ่งนี่มันเป็นความนั้นกินตำบักหุ่งหลายนี่ค่ะ
อืม
ผู้จัดการพวกเจ้าน่ะกิน
อ่
อืมอืม
ตำบักหุ่งหลาย
าอ่า
อืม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 
ส้มตำเป็นเมนูที่โซเดียมเยอะ
อ่าแสดงว่าส่วน
อืม
อ๋อ
ผสมของโซเดียม
ผงชูรสปลาแดกน้ำปลาคือทุกอย่างมันอยู่ในนี่
ตาย
ที่พี่เจี๊ยบชอบซดปลาแดกใช่ปะ
แต่ที่จริงเป็นเมนูที่เขาห้ามเลยโรคความดัน
เจี๊ยบ
ใช่ไหม
สูงห้ามกิน
เจี๊ยบ
อืมอืม
อื
ส้มตำ
เจี๊ยบ
ม
ตายเป็นตาย
ได้เป็น
รู้หมด
อืม
รู้หมดตายเป็น
รู้หมดแต่อดไม่ได้
เออ
อ๋อ
รู้หมดแต่อดไม่ได้
เราก็รู้อะเนาะ
เราก็รู้ค่ะ
อืม
เมนูคือโซเดียมที่สูงมากๆคือตำบักหุ่งพี่
ไปเมือง
อยู่แล้ว
ไปเมืองหมอลำไหม
มันเป็นแนวขัดว่าได้
ไปเมืองหมอลำตีสองไปหนึ่งเขากับกินเต้าหู้กับปิ้งปลาหมึก
ยังบ่เศร้าอีกบอกค่ะไปพุ่นก็ยังเป็นยังเส้นเด้
ซุมื้อนี้ซุมื้อนี้กันเสียงหมอลำขึ้นโอ้ยอยากกินตำบักหุ่ง
หมูสิเมื่อแล้วตำบักฮุงให้บัดนี้ตำบักฮุงกินเจ้าของ
อืม
แต่อร่อยนะ
อร่อยเขาเป็นคนที่ตำส้มตำอร่อย
เขาทำอาหารอร่อยนะ
อืม
แสดงว่าโซเดียมนี่ภาวะเสี่ยงมันบ่
ยังค่ะ
ภาวะเสี่ยงนะคะคุณต้องระวังนะคะคุณนักร้อง
อืม
ไม่ทันแล้วค่ะ
อืมทางนี้หมัก
พอ เลือกกินมาจังสี่ตลอดชีวิตแล้วแหม
หมอห้าม หมอห้ามอาหารที่มีน้ำซุป ห้ามซดเลยอยู่นะที่มาห้ามกูจังไหนเนี่ยกูมา
กันแล้ว กันแล้วเป็นโรคอีหยัง
น้ำซุปก่อนวะมันมันสูง
เมื่อน่ะ
เนี่ยข้าวอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นความดันสูงดิ
ชอบมากเลย
แล้วเขาก็หวงกูสิว่า
ค่อยมักต้มปลาแห้ง
ข้าวสวยแบบเนี้ยพี่
อืมต้มปลาแซ่บครับ
เวลาหมอว่ามีภาวะเสี่ยง
คือกัน
เป็นจังไดบอลลูนสัมภาษณ์เนี่ย
คือกันว่าถามกูว่าย่างไหวบ่มีอาการ
อืม ทุก
เครื่องท้อง
หยัง
อย่าง
แล้วตอนนี้
บ่มีอาการหยังอะนะหมอว่ามันมันมันเสี่ยงต่อการสโตรก
ทุกอย่าง จีล้นท้องแล้วแล้วก็คุ้มกินเพราะมันแสบ
อ่าอ่าแมน
แสบแห้งเลยเครื่องท้องอะไร
แซ่บทุกอย่างเอาอีหลีมื้อ
อ้าวเขาก็เล่นมาก
อืม
นี้ต้องขอบคุณ
สีดากูนี่กูนอนพัก
เชฟ
อ๋อ
ที่มีส่วนร่วมทุกเมนูเลย
เพราะว่ามันขึ้นสูงสอง
เออเออมันสูงแฮง
นะคะกับข้าว อำเภอโพธิ์ชัยร้อยเอ็ดมื้อนี้แซ่บทุกเมนูอีหลี
มึงไปแล้วมึงไปวัดเลยสะบอกหมายถึงว่าได้นั่งพักได้หยังบอสิได้
ประทับใจมากๆเลย
ไปนั่งพัก
มากมาก
ถ้ามันขึ้นขนาดนี้ก็วัดอีกของกูวัดเครื่องมันก็สูงแบบกับมา
อืม
นี่ครับ
พยาบาลมาวัดอีกวัดจังไดก็สูง
เมนูทุกเมนูคือแบบ
แต่อาการน่ะ
ถึงถึงทุกอย่างเลย
อาการน่ะบ่เป็นหยัง
อืม
บ่มีขาดมีเกินบ่มีหยัง
ที่จริงถ้าสูงขนาดนี้มันน่ากลัวนึกออกไหม
แซ่บมีแต่แนวแซ่บๆดีครับ
อืมจกเข้าไป
ยกเข้าไปกินเข้าไปเนาะปนอีปูเนาะอืม
ไม่ได้กินง่ายด้วยเนี่ยอันนี้ใส่อีกับปูเบิดทงได้จังได้ถ้วย
บ่แหล้ว ยังว่า
อืม
ใช่ใส่กับปูเหรอ
สิบอกพี่น้องว่า
เพราะว่า
เนื้ออีกับปูนี่มันอยู่หม่องใด
พี่เจี๊ยบบอกว่าใส่อีปูเบิดทงเด้อค่ะ จังได้ถ้วยเนี่ย เพราะว่าปูมันโตน้อยแห้งต้องตำมุนๆแล้วก็กอง
เออ เออ กองเอาแมนค่ะ
กว่าจะได้อย่างเงี้ยค่ะ ละเอียดละเอียดจังซี่ต้องกองอะกว่ามันจะแค้นแบบนี้นะทุกคนนะ
ว่าสิแขนแบบนี้ เอออันนี้ฤดูการปูไง
อ่าน้ำปลาร้ามาแล้ว
ฤดูการปูเลยเยอะหน่อย
เราสระบุรีมีปูหลายมาตามนี้
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะวันนี้ ASMR ของเราประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ
ค่ะ
อร่อยมากแซ่บทุกเมนูเลย ต้องขอบคุณเชฟทุกคนนะคะที่มีส่วน
นี่ไงเชฟขึ้นหัวมุมนี่
เออ
<laughs> ขอบคุณ
เจพี่ไหม
เออเอาเอาลูกศรชี้ใส่ให้หน่อยนะ
ฮะ
เออ
อืม
ลูกศรชี้ใส่
ใส่เสื้อสีเดียวกับอันนี้เลยหลังคาเลย
จริงๆแล้วพี่จะใส่สีชมพูพี่พี่ลืมไปว่าวันนี้มันเป็นวันอังคารแล้วมัน
สีกาลากินีเหรอ
จำมือพิษ จำมือพิษ
อืมอืม
อืม
คิดว่าพูดติ
ก็เลยเป็นสีเขียว
เดี๋ยวต้องเกือบ เห็นว่า
โอ้ย
อันนี้เจวันกับเขียวน้องหลอนกับเขียวมึงกับเขียวดิ
เออ
อ๋อ
เออเนาะ
ใช่
จริงๆแล้วมันต้องเป็นสีชมพูร้านไง
บอ
สีชมพู
กะสีชมพูเหรอเนี่ย
อืม
วันนี้สีชมพู
สีชมพูเนี่ยวันนี้สีชมพู
นี่ไงสีชมพู
อ่ะตอนล่ำดนตรี
อ่ะ
ASMR ครั้งหน้านะคะ
ขึ้นกูจะให้
เราจะพาทุกคนไปชิมอะไรที่ไหนอย่างไรก็อย่าลืม
ไม่ลอง
ติดตาม
ติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ
ใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งเลยนะคะ
ใช่ เพราะว่ากดกระดิ่งทิ้งไว้นะคะ คลิปหน้าเราโพสต์เราอัพอะไรเรื่องอะไรทุกคนก็จะได้เห็นและได้ติดตามได้ทันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe ให้น้ำเด้อสำหรับวันนี้
ไปแล้ว
ตายแล้วก็
บอลลูนค่ะ
บอลลูนค่ะ แล้วก็
อืม
ไทยโพใช่ค่ะ
ไทยโพชัยไทยโพชัยตะกล้องเห็นงานก่อนไทยโพชัย
แทนกล้องให้หน่อยค่ะ ไทยโพใช่ค่ะ
อ่าไทยโพชัย
อืม
สุขุสุขคน
สวยสุด
พูดแล้ว
ลาไปแล้วนะคะ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย โอ้